ครับวันนี้นะครับวันนี้วันนี้ทำลาบนะครับทำลาบ ลาบเหนือนะครับลาบเหนือลาบเนื้อหมูนะครับเนื้อหมูซื้อมา แปดสิบบาทนะครับ ก็มีเลือดครับเนาะ มีเลือดมีเครื่องใน เครื่องในนะครับนี้จะต้มนะครับต้ม ใส่หม้อเลย แล้วก็มีเนื้อสันนะครับเนื้อสัน ทำลาบแซ่บๆนะครับนี่ เขาเรียกอะไรมะแกว แล้วก็มันนะครับ มัน มันอะไรไม่รู้ ผสมลาบนะครับเนาะต้มนะครับต้ม ก็มีตับเออม้ามม้ามตับไม่มีอันนี้อ๋อนี่ตับครับตับตับ โอเคนะครับ มา ประกอบอาหารนะครับ มีผักนะครับ มีผักไผ่หอมด้วนนะครับเนาะพี่น้องผักไผ่หอมด้วนครับผักไผ่หอมด้วน ต้นหอมผักกีนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นผักกับนะครับผักกับลาบมีผักกาดจ้อน มีใบจันมีกะหล่ำมีเบอร์เกอร์ส้มครับพี่น้องเอ๋ย วันนี้มา จัดลาบกันครับวันหยุดครับวันนี้วันหยุด เป็น ช่องยิ้มยิ้มรับวันใหม่นะครับผม อืมแซ่บมาก กินดิบๆโชว์ๆหน่อย อร่อย นี่ลวกครับ วันนี้กลับดิบไม่ได้ ครับอันนี้เนื้อสันนะครับ แปดสิบบาทครับแม่ค้าก็ใจดีนะครับเผื่อให้ เพราะว่าไปซื้อประจำเจ้านี้ เป็นลูกค้าประจำเขานะฮะ เปิ่นก็เผื่อคือครับเนาะ นี่ลาบเหนือๆเลย ปาดเอ็นมันออกครับ ถ้าเขาลาบทั้งหมดนี่มันงามครับเนาะ ปาดเอ็นออกอันนี้ต้ม จิ้นสันครับเนาะ แปดสิบบาทนี่ถือว่าได้นักนะครับนี่ จริงได้น้อยกว่านี้ครับเผื่อคือ หมูขึ้นราคานะครับหมูขึ้นราคาก็เลย เอ็นดูไม่กล้าเนาะ ครับโอเค เดี๋ยวผมจะไปต้มเครื่องในก่อนครับเนาะ นี่จะมาลาบครับเนาะ ครับ ต้มเครื่องในอยู่นะครับพี่น้อง นี่ก็จะลาบละ ลาบวันหยุดนะครับลาบลำๆครับพี่น้องเอ๋ยลาบ ลาบหมูนะครับลาบเหนือเอานะฮะ มีใส่นะครับ จะไคร้นะครับจะไคร้เผานะครับนี่จะไคร้เผา ใส่เพื่อนะครับ หนึ่งดับคาวสอง คือกลิ่นมันหอมนะครับ คือกลิ่นเนื้อหมูที่เขาลาบเนี่ยมันหอมนะฮะ มีประโยชน์นะครับจะไคร้ครับเนาะ ครับ เราก็จะลาบสูตรนี้เลยผมก็จะลาบสูตรนี้ครับ ซอยนะครับซอยซอยซอย นะครับ อันนี้เป็นลาบเหนือนะครับ สูตร เจียงใหม่ ตัดเลือดครับเนาะ นี่เป็นพริกลาบนะครับพริกลาบซื้อมา ขี้ค้านตำครับซื้อมาคนเดียวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมลาบแล้วผมจะ ประเดี๋ยวนี้ผมปิดกล้องนะครับเนาะ ในขณะที่เราลาบ เสร็จเราต้องเอาเกลือโรยด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความเหนียวนะครับ เกลือป่นโรยนะครับ ทำทำให้มันเหนียวนะครับ สักอีกสัก อีกสัก พักมันก็จะเหนียวนะครับ ก็
ให้เปียฝาหม้อก่อน แมงนี่เปีย
ต้องยกมาให้เลย ครับเริ่มเหนียวแล้วเนอะพี่น้องเลย ลาบ ลาบไปลาบไปลาบไปมันก็จะเหนียว ครับเริ่มเหนียวแล้วครับพี่น้อง เริ่มเหนียวนะครับ อันนี้เป็นสูตรลาบเมืองเหนือนะครับ
ถ่ายวิดีโออยู่กัน
หืม นะครับ โอ้ยเกือบตก เกือบตก เกือบตกจากเขียงครับ เครื่องในลวก เครื่องในลวก ยังโอ้ยแห่ดิเว้ย
น้องจะน้องสอหานั่นน้อง
เอาหยัง
ทาใส่ต่ำส้มน้องปุ้น
นี่เหรอ
ไม่ใช่ ทา
นี่ซอยไผ่หอมดวนนะครับ เพื่อเอาใส่ลาบนะครับนะครับ นี่ก็ ผักไผ่หอมดวนนะครับ ใบสะระแหน่กับ ผักแพรวนะครับผมถ้าเป็นภาษาภาคกลางเรียก ใส่ เพิ่มความหอมนะครับเนาะความหอม เพิ่มความหอม ซักผ้าก็ ไม่รู้จะรอดไหมครับนะ <laughs> โชคเสียนะครับ สปริงโชคเสีย ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ หยุดเรียบร้อย เอาอย่างไร
เอามีดสีส้มไปนี่ตรงหลังไอ้เพ่เพ่ไอ้ยกมาตึงหมดเลยเลย น่ะ เออแล้วยกมาให้น้องตะกี้ก่อนแล้วเลย
ปั่นไปแล้วน้ำลงหมดละ อันนี้ก็ต้นหอมต้นหอมผักชีนะครับพี่น้องเหย ต้นหอมผักชีนะครับ
เนื้อตรงนั้น
เมนูวันหยุดครับพี่น้อง ลาบหมูครับ นี่ก็จะแล้วละนี่จะยำแล้วครับพี่น้อง โซโล่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม นี่ครับ อันนี้เลือด ที่ใส่น้อยเดียวนะครับเลือดที่ใส่นักก็ได้ครับมันจะแจ๊ะ ผมจะยำแล้วครับทำการยำนะครับยำ โอเค นี่ครับยำกันเลยครับ หิวข้าวแล้วพี่น้อง จะยำละ ตอนนี้ยำแล้วนะพี่น้องเลย ยำแล้วนะครับ ยำลาบ ลาบหมูเจียงใหม่นะครับ โอ้โหจะลำกว่าครับ จีนบัลลำขึ้นมาทั่วไปครับพี่น้องเอ๋ย จีนบัลลำนี่มีอย่างลำครับเนาะ แมงวัน
อันนี้ปลาแล้วกะ
อืมไปเลย
เหมือนลาบเจอก็ส้มตำคันนี้
โอ้ยแมงโบด
ต้องไปซื้อน้ำปลาร้าให้คุณนาย
นะครับแปดสิบบาท แปดสิบบาทได้ เท่านี้ก็สุดยอดแล้วนะครับผมแปดสิบบาทลาบหมู สูตรเชียงใหม่นะครับ เราต้อง คลุกเคล้าให้มัน เข้าเข้ากันครับเนาะ นี่ขั้นตอนชิม ชิมนะครับชิม อืม อืม อร่อย อร่อยเลย สุดยอดครับ มาแล้วครับ กินด้วยกัน พี่น้อง อร่อย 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 อืม เรียบร้อย คลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม ลาบหมูครับ แซ่บๆครับ ลาบหมูจากเมืองเชียงใหม่ครับเนาะครับ